สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัท TPI จำกัดมหาชน เครื่องกรองน้ำมาซูมาธนาคารออมสิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมหัศจรรย์แห่งปัญญาค่ะดิฉันไข่มุกชุติมาดุรงเดชเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงปัญญาสร้างสุขในวันนี้นะคะเราจะมาสนทนาธรรมกันเรื่องการตัดสินใจค่ะคุณผู้ชมเคยเป็นเหมือนมุกไหมคะว่าเวลาเราตัดสินใจอะไรบางอย่างเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าการตัดสินใจที่เราตัดสินใจไปแล้วเป็นการตัดสินใจที่ถูกหรือผิดและเป็นการสร้างบุญหรือบาปวันนี้นะคะท่านเจ้าคุณมีกฎเกณฑ์ในการตัดสินใจนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยตัดสินใจอย่างถูกต้องค่ะถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 วัดพระราม 9 กาญจนาภิเษกค่ะและในช่วงสนทนาธรรมในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งค่ะจากท่านพระเดชพระคุณพระราชยานกวีหรือท่านปิยะโสพลที่จะมาให้สติให้ปัญญาและให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะกราบนมัสการท่านเจ้าคุณเจ้าค่ะ
ขอเจริญพร
ท่านเจ้าคุณเจ้าค่ะในการสนทนาธรรมในเทปนี้เราจะมาสนทนาธรรมกันเรื่องการตัดสินใจเจ้าค่ะว่าการตัดสินใจอย่างไรเป็นสิ่งที่ ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีและเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเมื่อเราตัดสินใจอะไรไปนั้นเนี่ยมันเป็นบุญหรือเป็นบาปเจ้าค่ะ
เป็นคำถามที่ดีมากและก็ตอบยากด้วย <laughs> เหมือนเราเลือกแฟน <laughs> เราคิดว่าเราตัดสินใจดีแล้วนะ <laughs> โอ้โหแต่ออกมา ไม่อยากเชื่อเลย <laughs> คนที่หนึ่งก็แล้วคนที่สองก็คิดว่าตัดสินใจดีแล้วนะ เราคิดว่า เราไม่เสี่ยงแล้ว ก็เลย ผิดพลาดไปเรื่อยๆบางทีไม่ตัดสินใจอาจจะดีกว่าเหมือนกับแทงหวย อุตส่าห์ตัดสินใจแล้วนะว่าตัวนี้แหละ903นี่แหละอะไรเงี้ย <laughs> พอออกมาโหเป๊ะก็มีอะไรทำนองเนี้ย เอาเป็นว่า กรณีศึกษาหลายๆเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มนุษย์ของเราก็พิสูจน์กันที่การตัดสินใจ นะ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายระดับประเทศ ระดับ บริษัท ระดับครอบครัว หรือระดับคู่ครอง มนุษย์ของเราเนี่ยอยู่ที่การตัดสินใจ เราก่อนเราจะตัดสินใจเช่นเราจะคบใคร เลือกใครมาเป็นคู่ครอง ไม่ใช่เห็นหน้าปั๊บตัดสินใจเลยจริงไหม โอ้สวยหล่ออะไรเงี้ยไม่ใช่ เราตามไปดูเขาไหมว่า เบื้องลึกเบื้องหลังเป็นยังไงเป็นใครมาจากไหน ถ้าเราเป็นผู้หญิงจะดูว่าโอ้คนนี้เราจะแต่งงานด้วยเนี่ยเราต้องไปดูว่าจะคบด้วยก่อนนะคบด้วยก็ต้องไปดูว่า มีครอบครัวหรือเปล่า แต่งงานหรือเปล่ามาก่อนหรือเปล่ามีอะไรหนี้สินลุงรังมาให้เราหรือเปล่าครอบครัวพ่อแม่เป็นใคร เราไม่ได้ตัดสินใจง่ายๆนะเวลาที่จะทำอะไรเนี่ย คิดแล้วคิดอีก ข้อนี้ฉันใดเวลาที่เราจะลงทุน มีความเสี่ยงทุกอย่าง ลงทุนในบริษัท ของเราลงทุนไม่ว่าจะ100 บาท 1,000 บาท 10,000 บาท 100,000 บาทก็ตามเราก็ต้องตัดสินใจให้ดี มิฉะนั้นแล้วมันจะเป็นโซ่ตรวน หลายคนที่ มีโซ่ตรวนรัดแข้งรัดขารัดคอ นั่นเป็นเพราะว่าสิ่งที่มันพ่วงมาจากการตัดสินใจของเรา ฉะนั้น
อืม
หลวงพ่อคิดว่า คนที่ เขาจะเลือกว่าใคร ควรจะเป็นผู้นำเนี่ย เขาจะดูที่การตัดสินใจ และความยิ่งใหญ่ของมนุษย์เนี่ยดูที่ไหนรู้ไหม ดูที่สามารถตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆได้ กำหนดนโยบายแล้วตัดสินใจพวกลงไปแล้วมันเป็นประโยชน์เขาเรียกว่าตัดสินใจไม่ผิด จะซื้อหุ้นซื้ออะไรต่างๆเนี่ยตัดสินใจไม่ผิดเขาก็จะจ้างราคาแพงไปเป็น CEO CEO นี่คืออะไร คือคนที่กล้าตัดสินใจหรือ มีข้อมูลเพียงพอที่จะตัดสินใจเรื่อง การลงทุน นโยบายต่างๆเพราะฉะนั้นชีวิตเนี่ยมันคือการลงทุน เกิดมาเนี่ยมาลงทุนชีวิตคือต้นทุนสิ่งที่เรามาได้มาหลังจากชีวิตเนี่ยมันจะเป็นกำไรทั้งหมด เราตัดสินใจถ้าเราไปใช้ชีวิตร่วมกับใคร ก็ต้องมีการตัดสินใจร่วมกันสังเกตไหมว่าบางทีเนี่ย สามีคิดอย่างภรรยาคิดอย่าง พอตัดสินใจไม่ลงตัว พอมีลูกออกมา อ้าวตายแล้ว ตัดสินใจคนละอย่าง พอ ตกลงกันไม่ได้แย่งกัน แยกทางกันลูกจะเอาไปให้ใคร มันจะไปอย่างนั้นเลยนะหรือแม้แต่มรดก มรดกน่าสนใจนะ พ่อแม่ มีมรดก พ่อแม่ มีลูกสองคน จะแบ่งยังไงล่ะก่อนตายไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้ ถ้าลูกสองคนตกลงกันไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น
ก็ตีกัน
ก็ตีกันโน่น เราไปให้ทนายความอัยการผู้พิพากษาขึ้นโรงขึ้นศาลตัดสินคดีความ มันไม่ถูกต้องเลย ทั้งที่เราเป็นพี่เป็นน้องเป็น DNA เดียวกันสายเลือดเดียวกันเกิดจากท้องเดียวกันของแม่ ถ้าเราไม่เข้าใจกันเนี่ยปัญหามันจะเกิดขึ้นได้มากได้น้อย ก็ไม่เป็นไรใครจะได้อะไรเนี่ยแต่ว่า พี่น้องกัน ก็ยังเป็นสมบัติของพี่ของน้องอยู่ดี ต้องระมัดระวังเรื่องการได้เปรียบเสียเปรียบในการตัดสินใจเนี่ย
ลูกคิดว่าเวลา ตัดสินใจอะไรบางอย่างมันมีสองฝ่ายเจ้าค่ะ ส่วนใหญ่
เห็นไม่ตรงกัน
ต่างฝ่ายเนี่ยก็จะเห็นแต่มุมของตัวเอง
ใช่
และถ้าการที่ไม่ยอมกันเนี่ยก็คือการที่ ต่างฝ่ายเนี่ยคิดว่าการตัดสินใจของแต่ละฝ่ายไม่ยุติธรรม ทีเนี้ย ฝ่ายไหนถูกอะเจ้าค่ะ
ที่ไม่ยุติธรรมเพราะว่าผลประโยชน์มันไม่ลงตัว ถ้าผลประโยชน์ลงตัวเนี่ยยุติธรรมผลประโยชน์ของแต่ละฝ่ายนี่แหละแต่เราลืมนึกไปว่ามันมีอีกฝ่ายหนึ่งที่จะเป็นประโยชน์เกื้อกูลเนี่ยคือรักษาความเป็นพี่เป็นน้อง ใช่ไหมพี่กับน้องได้ผลประโยชน์ไม่ลงตัวกัน แต่ว่าจะเอาสมบัติ ลืมสมบัติที่พ่อแม่ให้มาคือความเป็นพี่เป็นน้องลืมไปเลยนะ ได้ต่างฝ่ายต่างได้แต่ขาดสะบั้น จากความเป็นญาติอันนี้ไม่เอานะ หลวงพ่อว่าไม่คุ้ม
ทำไมไม่คุ้มเจ้าคะ
ไม่คุ้มกับการได้สมบัติมา
เพราะอะไรเจ้าคะ
เพราะว่าความเป็นพี่เป็นน้องขาดกันไปแล้ว ก็ไม่เกิดประโยชน์บางคนเนี่ยแต่งงานแล้วพี่แต่งงานน้องแต่งงาน โน่น ไปฟังคนอื่นไปฟังคน ที่แต่งงานเราไปแต่งงานต่ออีกนี่ ไม่ได้ฟังพี่กับน้องของตัวเอง ฟ้องร้องกันก็เยอะนะ กรณีอย่างนี้หลวงพ่อเห็นเยอะมากเลย ยอมเสีย ความเป็นญาติความเป็นพี่เป็นน้องเพื่อที่จะ ให้ตัวเองได้ รับประโยชน์ได้รับมรดกอันนี้ก็อันตราย เพราะฉะนั้นเราอย่าไปคิดว่า ทรัพย์สินสมบัติที่เราได้มาเหนือกว่าใครเนี่ย มันจะไปซื้อใจ ซื้อความเป็นญาติได้ไม่ใช่นะ
เพราะว่าลูกคิดว่าในสถานการณ์ที่โลกาภิวัตน์และเงิน เด็กๆเดี๋ยวนี้เห็นว่าเงินคือพระเจ้าใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยอยากให้พระอาจารย์ บอกกับ เยาวชนรุ่นหลังหน่อยเจ้าค่ะว่าทำไมความเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยถึงมีคุณค่ามากกว่าเงินตรา
หลวงพ่อคิดว่าเสียญาติเนี่ยนะ เพราะทรัพย์เยอะ จะยกตัวอย่างให้มี โยมคนหนึ่งมีลูกอยู่2 คนลูกชาย อีกคนหนึ่งไปบวช พ่อก็มีที่ดินมี เงินทองสมบัติมากมาย พี่คนโตเนี่ยไปบวช ก็ยกที่ดินแปลงหนึ่งให้ลูกคนโตบวชไม่สึกไง ปรากฏว่า ลูกก็เอาไปสร้างวัด ลูกคนโตเนี่ยเอาไปสร้างวัดสร้างใหญ่โตพ่อก็ลงทุนให้ ญาติโยมก็ศรัทธา โบสถ์ก็เสร็จศาลาการเปรียญก็เสร็จกุฏิก็เสร็จทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็จะ ผูกพัทธสีมา ตัดหวายลูกนิมิตยกช่อฟ้า คือขอวิสุงคามสีมาทำพิธีต่างๆให้ถูกต้องจะทำแล้วทีนี้ จะทำเนี่ยก็ต้องเอาโฉนดที่ดินเนี่ย ไปเดินเรื่อง ขออนุญาต ตั้งวัดขออนุญาตสร้างวัดขออนุญาตทางราชการ ปรากฏว่าสืบไปดูแล้ว โฉนดที่ดินอยู่ในธนาคารน้องเอาไปเข้าธนาคาร แล้วก็ ศูนย์ ไม่สามารถที่จะเอาเงินเอาโฉนดที่ดินออกมาได้ศูนย์แล้ว ก็เกิดปัญหาขึ้นมา ปัญหาขึ้นมาคืออะไรรู้ไหมวัดไม่สามารถที่จะดำเนินเรื่องต่อไปได้เพราะว่าถูกธนาคารยึดเรียบร้อยแล้วที่ดินแปลงที่กำลังสร้างวัดเนี่ย นั่นเห็นไหมถึงขนาดว่า พระต้องสึก ต้องหนีต้องไปต้องคือระอาใจอ่ะ เอื่อมระอาเพราะฉะนั้นก็รักษาความเป็นพี่เป็นน้อง ไม่เอาดีกว่าวัดเนี่ย รักษาความเป็นพี่เป็นน้องไว้ แทนที่จะตัดขาดกันเลย
อืม
พี่ชายฟ้องน้องอะไรเงี้ยนะไปหาเงินหาทองมาชดใช้เป็นสิทธิของฉันที่ดินแปลงนี้ แต่ว่าเห็นใจน้องน้องจริงๆแล้วเนี่ยก็ได้แล้วส่วนของน้องก็ได้แล้วแต่ว่า อยากได้อีก
อย่างนี้น้องผิด
มี
ใช่ไหมเจ้าคะ
ผิดฮะ เพราะว่าแบ่งแล้วคุณพ่อคุณแม่แบ่งให้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่า
อืม
เอาโฉนดของพี่ไปพี่ก็เป็นพระไงไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจอะไรเลย พ่อให้แล้วนี่ทำไป อย่างนี้เป็นต้นแม้แต่วัดวัดหนึ่งอยู่ที่ นครปฐม พ่อแม่ให้ พ่อแม่ยกให้ หลวงพ่อองค์หนึ่งสร้างวัด สร้างเรียบร้อยทุกอย่าง 50-60 ปีผ่านไป ลูก5 คนฟ้องเอา ฟ้องคืนพ่อแม่ตายหมดแล้วเนี่ย โอ้โหวัดต้องหาเงินจ่ายนะน้องไข่มุก ต้องหาเงินจ่าย
อืม
เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะเป็นวัดต่อไปได้ เพราะเขาฟ้องเนี่ยคือรื้อนะฟ้องเนี่ยอย่างนี้ก็มี เห็นได้ยังว่าบางทีต้องเห็นแก่ศาสนาต้องเห็นแก่ญาติต้องเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมบางทีมีโรงเรียนตั้งอยู่ตรงนั้นด้วย วัดก็สร้างไปเรียบร้อยแล้ว เห็นแก่หลายๆอย่างแล้วจิตมันจะเป็นบุญขึ้นมา อย่าคิดว่าการตัดสินใจบางอย่างเนี่ย เราได้แล้ว เราดี
อืม การตัดสินใจบางอย่าง เราได้แล้วมันก็ไม่ดีใช่ไหม
มันก็ไม่ดีส่วนรวมไม่ดีเราก็ต่อไปแล้วไปรื้อ
เหมือนที่ของวัดใช่ไหมเจ้าคะเหมือนที่
ไปรื้อโบสถ์ได้ยังไงล่ะ
อันนั้นได้มาก็ไม่น่าจะดีแต่คนที่ตัดสินใจตอนนั้นเขาไม่ได้คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวม
ใช่
ก็เลย คิดว่าถ้าได้มาแล้วมันจะดีกับตัวเขาแต่ในระยะยาวเนี่ย
ใช่
มันไม่ดีแน่นอนใช่ไหมเจ้าคะ
มันไม่ดีแน่นอน ภาพลักษณ์ก็ไม่ได้ไปลงทุนอะไรก็ไม่ได้คุณต้องไปรื้อไปถอน ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นธนาคารไม่ให้กู้เงิน 1สร้างวัด 2สร้างโรงเรียน
อืม
3สร้างโรงพยาบาลธนาคารไม่ให้กู้นะไปลงทุนน่ะไปลงทุนแล้วจ่ายคืนไม่ได้เนี่ย ไปขายโรงเรียนไม่ได้นะลูกขายโบสถ์เอามาใช้เงินธนาคารธนาคารก็ไม่กล้า ใช่ไหมขายโบสถ์ขายอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้เพราะฉะนั้นที่ดินของคุณยายอะไรนะ ที่เข้าไปทำสนามกอล์ฟ หลายร้อยไร่
อืมเจ้าค่ะ
เป็นยังไงล่ะ เกิดปัญหาขึ้นมา
อืมเจ้าค่ะ
น่ะเห็นไหมที่ดินเนี่ยเป็นของวัดเขาถวายวัด
อืม
แต่ว่าวัดเนี่ย ให้คนไปทำอย่างอื่นอย่างนี้เป็นต้น
อืม
ตัดสินใจเนี่ยมันอันตรายที่สุดแล้วถ้าหากว่าไม่คำนึงถึง ประโยชน์ส่วนรวมหนึ่ง ไม่คำนึงถึง ประโยชน์ของศาสนา
ผลกระทบในระยะยาว
ผลกระทบระยะยาวชื่อเสียง
ความชอบธรรม
ความชอบธรรม แม้แต่บางอย่างที่เราคิดว่าเรา ไม่มีใครเห็นหรอกฉันไปล่าเนื้อดีกว่า ไป ลุยกับเสือดำเป็นยังไงล่ะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมทำลายอะไรบ้างล่ะหนูว่า
ทำลายทรัพยากรธรรมชาติที่
อืม
ค่อนข้างจะเหลือน้อยแล้วเจ้าค่ะ
อืม
ฆ่าตัดสัตว์ชีวิตฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
อืม
ก็เป็นบาปผิดศีลด้วย
อืม
แล้วก็ลูกคิดได้แค่สองข้อแล้วค่ะ
ชื่อเสียงไง
ชื่อเสียงตัวเอง
ใช่ กฎหมายชื่อเสียง
กฎหมายใช่ค่ะ ผลกระทบรอบๆด้านเลยใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ฮะ
แสดงว่าพระอาจารย์กำลังจะบอกลูกว่าเวลาตัดสินใจอะไรสักอย่างเนี่ยต้องมองผลกระทบรอบด้านว่ามันจะเกิดผลกระทบอะไรบ้าง
ใช่ ใช่ฮะ
และถ้าผลกระทบนั้นเนี่ยมันกระทบคนข้างนอกมากๆมากกว่าที่มันกระทบตัวเราเนี่ยเราก็ควรจะคิดในจิตใจว่าเป็นผู้ให้
ใช่ฮะ
เพราะว่าถึงแม้ว่ากระทบข้างนอกมากแต่ไม่กระทบตัวเราเราได้ไปในระยะยาวเนี่ยมันก็ไม่ดีกับเราอยู่ดี
ใช่ฮะ
ต้องคำนึงถึงชื่อเสียงของเรากฎหมายศีลธรรมความถูกต้องความยุติธรรม
ถูกต้องเลย ประชาชน เคยได้ยินเกียรติส่วนรวมเคยได้ยินเรื่องเขื่อนราศีสไลไหมเขื่อนปากมูลไหม
ประโยชน์ส่วนรวม ลูกไม่เคยเจ้าค่ะ
นะเห็นไหม ผู้คนก็เดินขบวนอยู่ทุกยุคทุกสมัยเพราะว่ามันปิด มันไปทำลายทรัพยากรธรรมชาติบางแห่งจะสร้างเขื่อนเนี่ยต้องทำประชาพิจารณ์บางแห่งต้อง มีโบสถ์อยู่ใต้น้ำก็มีนะ มันจมไงเช่นวัดหลวงพ่ออุตมะอย่างเนี้ยหรือต้องย้ายคนขึ้นมา จากที่ลุ่มเพราะว่าจะถ้ากั้นแล้วท่วมหมด อย่างเช่นเขื่อนป่าสักอย่างเนี้ยก็ต้อง
เจ้าค่ะ
ให้คนเห็นชอบด้วย
เจ้าค่ะ
ตัดสินใจร่วมกันละงานเนี้ย
เจ้าค่ะ พูดถึงวัดและการตัดสินใจแล้วลูกอยากให้หลวงพ่อพูดถึง การตัดสินใจในการทำบุญด้วยเจ้าค่ะเพราะว่าลูกรู้ว่าหลวงพ่อมีโปรเจกต์มานานแล้วในการที่จะสร้างพระแล้วก็สร้าง รูปสักการะอื่นๆภายในวัดที่ทางอุดรใช่ไหมเจ้าค่ะ
ก็มี ตอนนี้ไปสร้างโบสถ์ที่สุโขทัย
อืม
พ่อขุนราม
อื
หลวงพ่อกำลังจะ
ม
สร้างโบสถ์เสร็จแล้วแต่ว่าสร้างพ่อขุนรามคำแหงเพื่อ
เจ้าค่ะ
น้อมถวายเป็น เครื่องสักการะแผ่นดิน
เจ้าค่ะ
ราชอาณาจักรแรก
อ
ตอนนี้ก็กำลัง
ื ม
หล่อ พ่อขุนราม เท่าองค์จริง
ว้าว
เพื่อประดิษฐานในอุโบสถหลังที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นี้
อ
วัดแสงสว่างตำบลบ้านใหม่ชัยมงคล
ื ม อืม
อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย
เจ้าค่ะแล้วถ้าญาติโยมตัดสินใจว่าอยากร่วมบุญอันนี้สามารถ ติดต่อเข้ามาได้เลยที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกนะคะ
โหตัดสินใจลงง่ายๆอย่างนี้นะ
<laughs> เพราะว่า นานๆทีจะมีการสร้าง
อันนี้ก็เป็นประโยชน์ส่วนรวม
ใช่ไหมเจ้าคะนานๆทีจะมีการสร้างพ่อขุนรามคำแหงซึ่งเป็นบุคคลที่สำคัญต่อประวัติศาสตร์ของประเทศไทย
นะ ใช่ครับ
ในหลากหลายแง่มุมเลยใช่ไหมเจ้าคะไม่ว่าจะเป็นการเรียนการศึกษาหรือว่าการปลุกกำลังใจให้กับผู้คนนะคะ
เจริญพร กำเนิดอักษรไทย
กำเนิดอักษรไทยนะคะก็ถ้าใครตัดสินใจที่จะทำบุญกับเราวันนี้เพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกค่ะวันนี้กราบขอบพระคุณ พระอาจารย์มากเลยนะเจ้าค่ะที่มาสอนการตัดสินใจอย่างถูกต้องกราบนมัสการเจ้าค่ะ
มัชฌิมาปฏิปทาในทางพระพุทธศาสนา หมายถึงทางสายกลาง คือการไม่ยึดถือสุดทางทั้งสองทาง ได้แก่ อัตถกิลมถานุโยค คือการประกอบตนเองให้ลำบากเกินไป และกามสุขขัลลิกานุโยค คือการพัวพันในกามในความสบาย ทางสายกลางเป็นหลักคำสอนที่ปรากฏในพระธรรมเทศนากัณฑ์แรกของพระพุทธเจ้าที่ทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แนวคิดและความหมายของมัชฌิมาปฏิปทา คือข้อปฏิบัติที่เป็นกลางๆ เพื่อให้ถึงความดับทุกข์ด้วยปัญญา คือการดำเนินชีวิตที่ดีเพื่อกำหนดรู้ทุกข์และปัญหาแห่งทุกข์ พระพุทธองค์ได้ทรงกำหนดหลักทางสายกลางนี้ไว้อย่างชัดเจน คืออริยมรรคมีองค์8 เมื่อย่นย่อแล้วเรียกว่าไตรสิกขา ได้แก่ ศีล สมาธิ ปัญญา หลักมัชฌิมาปฏิปทาเป็นหลักคำสอนที่เป็นสัญลักษณ์เด่นอย่างหนึ่งของพระพุทธศาสนา เป็นหลักคำสอนที่มีคุณค่าในตัวเองอย่างลึกซึ้ง เป็นการประมวลคำสอนภาคปฏิบัติ คือระบบจริยธรรมทั้งหมดของพระพุทธศาสนา ที่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ อันเป็นเป้าหมายของพุทธศาสนานั่นเอง
สนับสนุนโดยนครชัยแอร์ บริษัทรุ่งแสงแบตเตอรี่จำกัด
ในช่วงธรรมะชิวๆในวันนี้นะคะคำถามจากทางบ้านจะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
เมื่อก่อนเคยฆ่าสัตว์ มาบัดนี้ก็รู้สึกว่าเป็นทุกข์ใจควรจะทำอย่างไรดี อดีตที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป ปัจจุบันเท่านั้นที่จะแก้ไขได้ อนาคตก็ยังมาไม่ถึง เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดปรุงแต่งอะไรมากมายเราทำวันนี้ให้ดีที่สุด เมื่อทำดีแล้วถ้าคิดว่าสิ่งที่ผ่านมานั้นเป็นรอยแผลในจิตใจของเราเราควรจะอุทิศบุญกุศลให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เราเคยได้ไปทำร้ายเขาไปฆ่าเขาอย่างนี้จะดีกว่า และก็มุ่งมั่นทำดีต่อไปสวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรมหรือทำดีให้มากที่สุดอย่างนี้เรียกว่าเราอยู่กับปัจจุบันเพราะปัจจุบันเท่านั้นที่จะแก้ไขได้ถ้าหากว่าไปคิดถึงอดีตหรือว่าไปคิดถึงอนาคตปรุงแต่งเรื่องโน้นเรื่องนี้ มันก็ไม่มีวันสิ้นสุดและใจของเราก็จะเศร้าหมองเปล่าๆแต่ถ้าหากว่าทำปัจจุบันก็คือนั่งสมาธิบ้างสวดมนต์บ้างแล้วใจของเราก็จะสงบเบิกบานในที่สุดสิ่งที่แล้วแล้วมาก็เป็นเรื่องของอดีตไปเราก็อยู่ในปัจจุบันพุทโธพุทโธสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็ทำบุญอุทิศให้แก่เขาไปแล้วในที่สุดใจของเราก็จะหายเศร้าหมองใจของเราที่คิดว่าเป็นบาปก็จะกลายมาเป็นบุญต่อไป
คำถามประจำสัปดาห์ของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ หลักธรรมข้อใดช่วยเยียวยาการสูญเสียค่ะ ถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบนะคะ สามารถส่งคำตอบกันเข้ามาได้เยอะๆนะคะ เพราะว่าทางเรามีของรางวัลเล็กๆน้อยๆจากท่านปิยะสุพลมอบให้ค่ะ สรุปสาระสำคัญของช่วงสนทนาธรรมในวันนี้นะคะ นั่นก็คือการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดนะคะ เราควรที่จะคำนึงถึง 6 ข้อนี้ค่ะ คุณธรรม จริยธรรม ศีลธรรม ความชอบธรรม ผลประโยชน์ส่วนรวม และผลกระทบระยะยาวนะคะ ถ้าทุกคนมี 6 ข้อนี้นะคะ แล้วก็มีความถูกต้องทั้ง 6 ข้อนะคะ ก็จะเป็นการตัดสินใจอย่างที่ถูกต้องที่สุดค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะ ผ่านทาง Facebook มหัศจรรย์แห่งปัญญา หรือทาง YouTube วัดพระราม 9 เป็นภาษาอังกฤษค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะไข่มุกก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ